สบายดีสำหรับท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับดวงตาเซนวาคันตาคัดตาตา,ตาแห้งน้ำตาไหลาตามัวตาบปแจ้งคันตาแบบนี้เนาะหรือหลายๆคนนี่เคยกินกาแฟมาหลายแบบแล้วขันแนะนำให้ทุกคนกินกาแฟตัวนี้เลยกาแฟเซเลนดีเนาะกาแฟเซเลนดีมีส่วนผสมหลักๆก,ก,ก็คือเซอย่ยางเซชนิดเนาะหลักๆก,ก็จะโสมทั้งเซาง,งาดำเนาะ และส่วนประกอบสมุนไพรหลายๆอย่างส่วนประกอบจะอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยด้านหลังผงแบบนี้เนาะแล้วทางในผงนึ่งนี้เนาะผงนึ่งจะมีอยู่ทางในแบบนี้15บหซองเนาะจะมีแบบนี้15บหซองด้วยกันจะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตาบำรุงสมองลดไขมันส่วนเกินแก้ปวดเมื่อยหางกายไดพร้อมเนาะ ใครที่มีปัญหาที่ขันเวาม้าแบบนี้แนะนําให้กินกาแฟเซเลนดีเลยบอกเลยว่ารสชาติแซ่แบแนซะ่บเนาะเป็นกาแฟ,ฟที่บ่มีส่วนผสมของน้ําตาลคนที่มีปัญหาในเรื่องของเก่ยวกับความดันเบาหวานหรือเป็นโรคหัวใจแบบนี้ก็สามารถกินได้เพราะกาแฟ,ฟของเราออกแบบเหมาะสําหรับคนที่อยากรักษาดูแลสุขภาพของตัวเองเนาะทงหนึ่งราคาอยู่ที่แสนซาวพัน กิบเนาะวิธีกินเนาะ,ะกินมือละหนะึ่งซองเนาะหรือผาสะดวกกินมือสองซองกระด้เนาะทรงใส่น้ำฮอนกินเนาะทรงใส่นมฮอนกิ่น,นะง,น,น,นง่ายๆเลยผัยสนใจยากเป็นตัวแทนหรือผัยสนใจยากสร้างซื้อไปกินแต่สามารถติดต่อตามเบอร์ที่เขาวางไว้ด้านล่างนี้ได้เลย